เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Jirisan ซีรีส์แนวแอคชั่น ดราม่า แฟนตาซี ลึกลับ ระทึกขวัญ สืบสวน ออนแอร์ในไทยพร้อมเกาหลี รับชมแบบซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ทางไอฉีอีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกา ในปี 2018 วันแรกที่คังฮยอนโจเดินทางไปรายงานตัวเพื่อทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของอุทยานแห่งชาติเขาจีรี เขาต้องออกร่วมปฏิบัติการค้นหาคนหายบนเขาร่วมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ภายใต้การสั่งการของโจแดจิน หัวหน้าสถานีพิทักษ์ป่าไม้แฮดง นักปีนเขาตัวน้อยยอมซึงฮุน นักเรียนชั้นม.ต้นอายุ 14 ปีได้หายตัวไป โดยหญิงชรายายของเด็กเป็นคนแจ้ง คังฮยอนโจร่วมเดินทางไปพร้อมกับรุ่นพี่จองกูยอง สนธิกำลังทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรนเจอร์ หรือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า หน่วยกู้ภัย นักดับเพลิง ออกค้นหายอมซึงฮุนบนภูเขาอันกว้างใหญ่ไพศาล ระหว่างปฏิบัติการได้เกิดหินถล่ม มินซอกหนึ่งในทีมกู้ภัยถูกหินขนาดใหญ่หล่นกระแทกหัวจนสลบ โชคดีที่เจ้าหน้าที่ซออีคังเสี่ยงชีวิตช่วยไว้ได้ คังฮยอนโจอดทึ่งกับเจ้าหน้าที่หญิงคนนี้ไม่ได้ เขาเดินเข้าไปหาเธอแล้วยื่นน้ำดื่มให้ เธอถามว่าเขาเป็นใคร ฮยอนโจจึงได้แนะนำตัวและรับไม้ต่อแทนมินซอกที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล รุ่นพี่จองกูยองบอกเขาให้ระวังตัวกับเจ้าหน้าที่หญิงเจ้าของฉายามานซอคนนี้ การค้นหาคนหายต้องทำร่วมกันสองคน ผูกเชือกรองเท้าให้แน่นๆ แล้วตัวติดกับฉันไว้ หากชักช้าโดนฉันทิ้งแน่ มานซอบอกเขา ท่ามกลางสภาพอากาศแปรปรวนอันเลวร้ายขั้นสุด แถมยังเจอพายุเข้า ฝนตกกระหน่ำอย่างหนัก ดินโคลนจากที่สูงบนเขาสาดใส่เจ้าหน้าที่ตลอดทางในการค้นหา ไม่นับฟ้าผ่าฟ้าร้องตลอดเวลา แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ คังฮยอนโจเจอกระเป๋าเป้ของนักปีนเขาม.1 ข้างในมีภาพเด็กชายถ่ายกับครอบครัว ซออีคังรู้จักสถานที่แห่งนี้ แต่จู่ๆผู้อำนวยการคิมกะเยฮีกลับสั่งให้ทั้งคู่เดินทางกลับ และสั่งถอนกำลังทุกทีมให้ยกเลิกการค้นหา คังฮยอนโจคัดค้านแต่ไม่เป็นผล ระหว่างนั้นจู่ๆฮยอนโจก็เห็นภาพประหลาดเกิดขึ้นในหัวของเขา ก่อนที่จะสลบไปเพราะถูกท่อนไม้หล่นลงมาฟาดเข้าที่ศีรษะอย่างรุนแรง ซออีคังรีบเข้ามาช่วย และพาเขาไปส่งที่สถานีแฮดง ผ่านเวลาไป 32 ชั่วโมง พ้นเวลา golden time ในการช่วยคนหายไปแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอนักปีนเขาตัวน้อย ทันทีที่ฝืน คังฮยอนโจเดินไปบอกซออีคังว่าซึงฮุนยังไม่ตาย แต่เธอไม่เชื่อ คังฮยอนโจหาเบาะแสต่อและได้เจอข้อความ ช่วยผมด้วยครับ ในสมุดบันทึกเล่มนั้นของเด็กน้อย เขายิ่งมั่นใจว่านี่ไม่ใช่การขึ้นเขาเพื่อฆ่าตัวตายแน่นอน ในที่สุดด้วยความสงสารยายของซึงฮุนที่มารอฟังข่าวหลานชายด้วยสีหน้าโศกตมสิ้นหวัง ในเวลาก่อนฟ้าจะสาง มานซอจึงฝ่าฝนฟ้าที่เทกระหน่ำไม่หยุดหย่อน และสภาพอากาศแปรปรวนสุดเลวร้าย ออกปีนเขาค้นหาเด็กชายต่อ แต่เธอก็ต้องประหลาดใจเมื่อได้เจอกับคังฮยอนโจ ซึ่งแอบตามออกมาเพื่อช่วยค้นหาซึงฮุนเช่นกัน เขาบอกเธอว่าหากเขาไม่มาเขาคงเสียใจ เพราะถ้าซึงฮุนยังไม่ตาย แต่ไม่มีใครไปช่วย เขาอาจจะตายจริงๆ มานซออดทึ่งในความคิดเรนเจอร์น้องใหม่คนนี้ไม่ได้ และให้กำลังใจน้องใหม่ไฟแรงว่า งานของพวกเราคือกลับจากที่อันตรายอย่างปลอดภัย จากสัญชาตญาณของคังฮยอนโจ บวกกับความเชี่ยวชาญชำนาญทุกพื้นที่ของซออีคังทำให้ทั้งคู่เจอซึงฮุน ฮยอนโจมั่นใจว่าภูเขาลูกนี้ช่วยเด็กคนนี้ไว้ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหญิงซออีคัง เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอุทยานแห่งชาติเขาจีรี ประจำการที่สถานีพิทักษ์ป่าไม้แฮดง ไม่ว่าจะเป็นถนนทุรกันดารกำแพงหิน หรือหน้าผาสุดอันตรายขนาดไหน ซออีคังก็รู้วิธีนำทางไปตามเส้นทางของภูเขาโดยสัญชาตญาณ เธอคุ้นเคยกับสภาพอากาศ การกระจายของพืชพันธุ์ และสภาพดินเป็นอย่างดี เพื่อนร่วมงานของเธอเลยตั้งฉายาให้ว่าเทพภูตภูเขาและมารซอ อีกทั้งเธอยังเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้ที่กระตือรือร้นที่สุดในมวลหมู่เจ้าหน้าที่ด้วยกัน เมื่อในอดีตพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วม เธอมองว่าภูเขาจีรีเป็นสถานที่ที่น่าหวาดกลัว แต่ในที่สุดเธอก็พาตัวเองมาอยู่บนภูเขามหึมาลูกนี้ กลายเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้ผู้เข้มแข็ง ต่อกรกับเทพแห่งความตาย ให้การช่วยเหลือเหยื่อ นี่คือปณิธานของเธอ สำหรับคังฮยอนโจ เป็นคนมองโลกในแง่ดี มั่นใจในความคิดตัวเอง และหลงใหลในชีวิต เขาเพิ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนทหาร เคยประสบอุบัติเหตุขณะออกทำการฝึกภาคสนามที่เขาจีรี ซึ่งเพื่อนสนิทของเขาต้องเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น หลังจากประสบอุบัติเหตุ คังฮยอนโจค้นพบว่าเขาสามารถเห็นภาพความเป็นและความตายที่เกิดขึ้นบนภูเขาแห่งนี้ โดยยากที่จะเข้าใจได้ คังฮยอนโจยังเชื่อว่าภูเขาแห่งนี้เรียกร้องให้เขาเข้ามาช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้น เขาจึงกลายมาเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า กลับไปที่เขาจีรี และได้ทำงานร่วมกับซออีคังอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อคลี่คลายเรื่องราวปริศนาคนหายบนเขาจีรี แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ความลับอันน่าสะพรึงกลัวเบื้องหลังภูเขาที่สวยงามก็ค่อยๆเปิดเผยตัวออกมา อยู่มาวันหนึ่ง คังฮยอนโจและซออีคังได้ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง ขณะออกปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนบนภูเขาหิมะ คังฮยอนโจถูกทำร้ายจากใครบางคนจนอาการสาหัสเข้าขั้นโคม่า ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และยังไม่มีทีท่าว่าจะฟื้น ในขณะที่ซออีคังเองก็ต้องรักษาตัวอยู่นานเป็นปีๆ เดินเหินไม่ได้ และใช้รถเข็นเป็นพาหนะ ในปี 2020 ซออีคังมั่นใจว่าเหตุการณ์ครั้งนี้และทุกเหตุการณ์ร้ายๆบนเขาจีรีมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอยู่เบื้องหลัง มานซอตัดสินใจกลับไปเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอีกครั้งเพื่อค้นหาความจริง เพราะมีใครบางคนส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเขาจีรีมายังเธอ และเธอต้องรู้ให้ได้ว่าเขาเป็นใคร